ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวัน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สวัสดีเด็กๆในเช้าวันใหม่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ในเช้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เราจะได้มานมัสการที่โบสถ์แล้วก็วันนี้พิเศษเป็นวันกตัญญูที่เราจะได้นมัสการพระเจ้าร่วมกันแล้วก็เราจะได้รับใช้พระองค์ผ่านการถวายบทเพลงแล้วก็ผ่านกิจกรรมที่เราจะทำตลอดทั้งวันนี้ด้วยนะครับ ในเช้าวันนี้เราจะขอพระเจ้าทรงโปรดนำเรา เราอธิษฐานขอพระเจ้าด้วยกันที่พระเจ้าจะนำเราตลอดทั้งวันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปโบสถ์ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมต่างๆเราอธิษฐานฝากมอบไว้กับพระเจ้าด้วยกันนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราได้ตื่นขึ้นมาด้วยความชื่นบานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในเช้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เราจะได้ไปที่โบสถ์ไปนมัสการพระเจ้าไปร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ไปร่วมกันกับเพื่อนๆที่เราจะได้ฟังพระคำของพระเจ้า แล้วก็วันนี้เป็นวันที่พิเศษเป็นวันกตัญญูที่คริสตจักรที่โบสถ์นั้นได้จัดกิจกรรมทำให้เราได้ได้ร่วมกันรับใช้ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงที่เราจะถวายในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เราเต้นไม่ว่าจะเป็นรายการต่างๆที่เราจะได้ดูแล้วก็จะได้ชมด้วยกันขอพระเจ้าทรงอวยพรตั้งแต่เราออกจากบ้านตอนนี้ให้เราเดินทางไปถึงที่โบสถ์อย่างปลอดภัยและขอพระเจ้าทรงอวยพรในรายการต่างๆที่คริสตจักรที่โบสถ์นั้นได้เตรียมไว้ขอให้ทุกอย่างที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโดยการทรงนำการดูแลที่มาจากพระเจ้าและขอพระองค์ทรงปกป้องเราทั้งหลายทุกๆคนรวมไปถึงพ่อแม่ของเรารวมไปถึงเพื่อนๆแล้วก็ที่โบสถ์ทุกๆคนที่จะมีความปลอดภัยในเรื่องของโรคระบาดแล้วก็เรื่องของการอยู่ร่วมกันขอพระเจ้าทรงปกป้องเราเราขอฝากมอบตลอดทั้งวันนี้ให้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การดูแลที่มาจากพระเจ้าเราอธิษฐานทูลขอแล้วก็ฝากทั้งวันนี้ไว้กับพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพรเด็กๆทุกๆคนตลอดทั้งวันนี้นะครับสวัสดีครับ